สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับเด้อ วันนี้ก็สิมาฟังปู่เนาะ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดแลงนี้นะครับเนาะ ครับ ไปฟังกันจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับเด้อ ไปฟังกันเลยครับ
วันฝันว่าได้ขี่รถอีพ่อได้เหาะเหินเดินอากาศว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่ามาหาเฮงเป็นผู้ขับว่าซั่นนั่น มาหาเฮงคือบ่เช่ารถพ่อจักว่า เอารถพ่อไปขี่ข้างหลัง ว้าย พ่อแพงกับเรากับเรื่อง ถ้ากันเอารถไปขี่ไม่ขออนุญาตพ่อเราไม่ได้นะ ไม่ถูกต้องนะ ต้องขออนุญาต พ่อยังไม่ฝันแหมพ่อว่าซั่น แต่ที่ขออนุญาตคือสิว่าเสียจวนเป็นผู้ฝัน ฝันก็ที่ขออนุญาต พ่อ มันคือพ่อคือเกินแค่ว่าท่านมาหาให้กระดาษ ต้องขออนุญาตก่อน บอกมาที่จะเช่าพ่อเท่าไหร่ เช่าขี่จักบาทมาหาให้
50 บาทครับ
50 บาท 50 บาทอีหลีวะ ของแท้ไร เช่า 50 บาทอีหลีวะ
ครับผม ได้บ่ล่ะปู่
ห้ามคืนคำนะ 50 ก็ 50 นะ ห้ามคืนคำนะ
10
50 บาทอีหลีเด้ 50 บาทอีหลีเด้ ให้จ่ายเดี๋ยวนี้พ่อนะ จกมาเดี๋ยวนี้ จกมาเดี๋ยวนี้ จกมาหาไปนี่
50 บาท จกมาหาไปนี่
จกมาเดี๋ยวนี้ 50 บาท จกมาเดี๋ยวนี้
อยู่เนาะ 50 บาทอยู่เนาะ
จกมา หาไปนี่พ่อมาหาให้
บ่มีพอดีเป๊ะเลย
เออ เอามาเลย 50 บาท พูดกันเป็นทางการเอง
ครับผม
เออ จังซี่ได้ไหม เว้าเป็นเว้า เช่ารถพ่อขี่ 50 บาทเด้อ มาหาให้เด้อ
ครับผม
เว้าเป็นเว้า ตกลงโอเค โอเคได้เลย โอเคได้เลย นั่นจักแม่นของแท้ ของแท้มันอยู่นี่เอง กูนั่งกดวิ่ง กูเมื่อยกระดอกกระเดือก คำว่าได้เดินคืน ว่าได้นอน ว่าได้แท้มันอยู่นำมหาเฮงนี่เอง อีพ่อของเรา พ่อเมาไหมนี่พ่อ บ่ทันเมากำลังถึง กำลังกินกับแกล้มบักหอยแครงแดงดีจริงๆ บักหอยแครงว่าแดงดีแท้ บักหอยแครงว่าแดงดีแท้ แท้นี่
สดๆ เลยปู่
ถามพ่อมันแดงมาไหม
อ้าปากอยู่ลูก
โอ้ย ใครก็มันบอกกัด มันอ้าปาก มีแต่กับแกล้ม ใครจะไปกินข้าวลง แม่นบ่ ปาที่เขาหมูอะไร หมูอะไร ทำไมกรอบจัง
หมูกรอบ
หมูกรอบ
ถามพ่อแม่เราไหม ว่าใจแค่นั้นนะหมูกรอบ ตอบถูกมาก
ตอบถูก
มหาเฮงก็ตอบถูกมาก มหาเฮงทำไมถึงฉลาดอย่างนี้ ไม่มีข้อสงสัยแล้วใช่ไหม FC ไม่ต้องไปโทรถามหรอกมหาเฮงถามพ่อ
ครับผม
พ่อบอกทั่วโลกแล้วนะ มหาเฮงเช่ารถพ่อขี่50 บาท 50 บาทขาดตัวไปเลย
50 บาทขาดตัว
50 บาทลงไปไม่ว่าเนาะนั่งว่าเนาะว่าท่านผู้คนคิดได้ว่า
ว่าอะไรกำลังจอบเลย
ลำเผาหนีเด้อว่าท่านต้องทำนี่
เออ ลอตเตอรี่จะเฝ้าหนีเด้อที
ว่าท่าน ถวายกำลังช่องเลย หันว่าหันมือเท่าว่านะกูแรงโลดว่าท่านกูจะโคตรเอาโลดว่าท่าน หันว่าพ่อเราละว่าไม่เงินถือว่าท่าน ถึงไปโคตรบาทนี่ละมาหาแทงก็เหมือนกัน ยังไม่ไปหยิบนะมาหาแทงนะ
อืม
ครับ
ต้องไปหยิบนะ อีนางกองกอยเอาแล้วล่ะ
อืม
อีนางกองกอย
มีแล้วบอกเจ๊วัน
อีนางกองกอย
อ้าว
ไปขโมยเอาทำไมก่อนเพื่อน
อ้าว
โอ้
เลขรถปู่
ฮะ ปู่เฮ็ดจังซี่
เออ
อ๋อ
ถามว่าอีนางว่าพ่อไปหยิบมือของแท้แน่นอน
อืม
ของแท้แน่นอน
09 09
เอ้านั่น ได้ขาหนึ่งด้วยแบบ แล้วไปได้หลายขา ถามว่าแน่นอนพ่อแน่นอน หยิบถือว่า
อืม
หยิบถือว่า
อืม
นะครับ
แน่นอน
เนียนหน่อยนะครับ
พ่อ แน่นอนนี่สายสัมพันธ์กับไม้คู่ พิจารณาดู พิจารณาดู รางวัลใหญ่อยู่ที่นั่นแหละ
อืม
สามตัวเลยบ่ปู่
สาม
พิจารณาดูของแท้แน่นอน พิจารณาดู เรียกเอาแล้วได้ป่ะอีนั่งว่าเขา
ครับผม
อีนั่งไปกระตุ้นกับบ้องหูจัก จะเข้าไป คุณแน่จะเข้าไปคุณแน่
อืม
มาเก็บให้แม่มาลูกว่าฉัน ลูกจังไหนเขาเกิดก้อนจากของ
เอาเกิดก้อนบ่ปู่
เขาเกิดก้อนจากของไปเอื้อมลูกเราจังไหน
อ๋อ
อีนั่งหว่าว่าหูจักนะ หูจักว่าไผ่ แล้วเขาบอกเอง หวยออกแล้วบอกเอง
อืม
ให้หวยออกแล้วพ่อจะบอกเองว่าอะไรเป็นอะไร อุ๊บไปก่อน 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 แล้วจะปรากฏขึ้นมา ให้ดูให้ดีนะ ให้ดูให้ดีนะ เออ ไปวัดมื้อนี้ให้ดูให้ดี เพราะว่ามันมีรางวัลใหญ่
ครับผม
มีรางวัลใหญ่แล้วลูกเรา พิจารณาดูทุกคน เออ ไม่ต้องให้พ่อพูดมาก มันเจ็บคอ
<laughs>
หลักฐานมันฟ้องเนาะ ไม่หลักฐานนี่ เอามันธรรมดาท่าน เขาทายหูไปดูดิ มีหลักฐานด้วย ไม่เชื่อคอยดูว่าอะไรเป็นอะไร อะไรจะเกิดขึ้น กำลังจะเริ่มเกิดขึ้น เออ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวท่องไปเด้อ ว่าถึงไหนความพอว่า เดี๋ยวนี้ห้ามพูดนะ ปู่ชีพขาวว่า ห้ามเว้าหรูหรา สิกินก็กินแล้วว่าซั่น ถ้ากินอยู่ ลูกหลานอยากเว้านำเนาะ ก็ให้เว้านำแล้วอีพอเออ ม่วนเนาะว่าซั่นว่า อยู่นำมนุษย์หลายม่วนเนาะว่าซั่น คักแน่เนาะ หลายเต้นอยู่ว่าเท่า บอกว่าอย่าไปเต้นนะ ไปเต้นว่าซั่นว่า พ่อหลอย พ่อว่าจับปาก ว่าก็เห็นว่าซั่น เขาเห็นหมดที่มันว่าซั่นว่า ไปกู้จู้กลางๆ ด้วย กู้จู้กลางๆ ก็มีความหมายเนาะ ว่ามันธรรมดาเลย ไปเมืองน้ำลูกน้ำหลาน ก็ให้รางวัลลูกหลานรู้เห็นว่าเขาแบบนั้นละ
ครับ
ลูกหลานก็สิได้ทั่วลูกหลานตัว ได้ทางได้แปลง ได้ทาง องค์พระถังกระจายกำลังเริ่มเกิดขึ้น เออ ตามไว้แล้วกำลังเริ่มเกิดขึ้น พญานาคเจ็ดเศียรสององค์กำลังจะเสร็จภายในงวดนี้ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์จะเสร็จภายในงวดนี้ แล้วว่ามันงวดหน้างวดนี้ได้ สร้างเสร็จงวดนี้นะ งวดนี้นะ ระวังให้ดีนะ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ เสร็จแท้แน่นอน เรื่องพญานาคที่องค์จะเป่าเว้าถึง เพราะมาทีหลัง เข้าใจไหม พญานาคสี่องค์มาทีหลัง พญานาคเจ็ดเศียรสององค์มาก่อน มาก่อนก็ต้องเช็คก่อนแล้วก่อน แม่นว่าอีนั่งมาหน่อย เฮ็ดก่อนสิแล้วรุ่งกับไปเคาะเท่านั้นน่ะ แม่นว่าซั่น บ่เชื่อไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เพราะว่ามีรางวัล มีรางวัล
มีรางวัล
มีรางวัลแท้แน่นอน พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ เริ่มสร้างวันที่เท่าไหร่ จำไม่ได้สักคน
เริ่มสร้างวันที่เท่าไหร่
เริ่มสร้างวันที่ 16 มันออก 17 นะ 16
No
No บ่ปู่
ไม่ใช่ No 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 no
โนอีกแล้ว
เริ่มสร้างวันที่ 05
05
จำไม่ได้เหรอ ทำสัญญากันวันที่ 5 น่ะ เขาต้องเอาศูนย์ใส่ 05 ห้าอย่างเดียวไม่ได้
05
อีนางงกเกียบ เออ เขาเริ่มสร้าง
05 เนาะปู่
วันที่ 05
ไอ้ว่าไปทางใดวะ
คันวันที่ 5 ศูนย์มันสิได้จังได๋ แม่นบ่ซั่น
จ้า ครับ ปู่
เอ้ย หาเว้าหาว่าวันที่ 5 ศูนย์นะ ไว้แต่วันที่ 05 ว่า คันเป็นห้าตัวเดียวผู้ใดสิตายล่ะ มันก็ต้อง 05 วันที่ 05 เริ่มสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ จำไว้ เริ่มสร้างวันที่ 05 แต่เสร็จสมบูรณ์วันที่ 15 อ้าว คักแน่มาอีกเท่ากัน ว่าไปอีกละ อีกว่าเชื่อถามว่า ถามว่า ถามว่า
ไม่เลี้ยวปู่หายไป ไม่เลี้ยวปู่
แล้วแต่จะคิด แล้วแต่จะคิด ใกล้จะถึงสมบูรณ์แล้วนะ ใกล้จะถึงสมบูรณ์แล้วนะ
ก็ตรงกับแม่สมพรตัวนี้ปู่ แม่สมพรว่า
ว่าอะไร ตรงอะไร
165 นะปู่
เออ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ห้ามา
นั่นแหละ ไม่ไปไกลกันหรอก มันสิไปไกลจังไหน มันสิข้ามงาน ไปไกลไรก็เสียค่าน้ำมันรถ น้ำมันรถก็แพงคือสิตาย มันบ่ไกลกันดอกเลย มันสิไปไสเสีย แม่นบ่ วนๆ เวียนๆ อยู่ตรงนี้แหละ จะไปทำไม เสียค่าน้ำมันให้เปลืองทำไม เออ วนๆ เวียนๆ อยู่ละ วงนี้ล่ะ ไป เราไปก็ไปหาจิบหาจับเอา
อยู่ตัวตรงกลางก่อน
ไปหาหยิบหาจับเอา อยากได้ตัวไหนก็ไปหยิบเอา เขามีขายว่าเองอะไร
ไปหยิบเอา
เอาตัวที่เขามีในเต็มปัว
เอาตัวมันออก ไปหาซื้อให้มันตัวมันออก
หยิบมาเองไปแล้ว
ไปก่อนหมู่แล้ว
คือเอาตัวไหนแล้ววะ
อยากไปหยิบไปจับมันบ่สิบอก
ครับผม
ขายของตัว
ขายสองตัว
อยากไปหยิบไปจับทันเนาะ เมื่อนี่
จ้า
97 ไปหยิบเดี๋ยวนี้เลย
มันบ่มีแล้วปู่
ว่ามีกะทอยบ่ได้ตัว
พอลูกจองเลย
ไปหาอยู่ปู่
มันว่ามีกะสิเฮ็ดจังไดล่ะ
ลูกจองมันบ่
ว่ามีกะเขียนเอา เขียนไว้บ่เป็น
97
97 นะปู่
เอาไปหยิบไปจับเอา กำลังว่าขายสองตัว อันท้ายสามตัวเลยนะพ่อ ท้ายสามตัวเอาอีหยังไทย เอาถึงมันไม่ศูนย์หาหาศูนย์นั่นน่ะ ท้ายขากูว่า เก้าเก็บมันว่ามีได้พอว่าจ้ะ อ๋อหนักแต่นะแต่น้ำมันทางว่ามึงแท้มั้ง
มันอยู่นำเจวันเบิดบ่ปู่
เอ็งนั่งปังปอยกับหูจักแรงกันเขา
<laughs>
แล้วไปเมาเหมือนบ้านเหมือนเมือง เขาว่าอะไรจักข้อง
มันอยู่นำเจวันเบิด
อันพอ อัน97อยู่วัดอันปู่คำตานี่แม่นรางวัลใหญ่บ่พอ
ของแท้
ของแท้
ของแท้เนาะ
ของแท้ การจังท่านพ่อที่ไปเขียนไว้ให้หลังเดิมโปรสังเกตได้ไหมโปรสังเกตได้ไหม
907
โปรสังเกตได้ไหมมันไม่รางวัลมันไม่รางวัล
รางวัล
คือทั่วโลกมันหลังหมด้
โอ ยสาธุสาธุปู่
พากันไปยึดไปจับเอา ว่าไม่ว่าบังคับให้เขาไม่เราต้องไปเอา เอาจังท่านละ
จ้าปู่
ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะบอกว่า ให้ลูกเดินไปทุกให้เงินไหลมาให้ทองไหลมา ไปยึดไปจับเอาผู้รับใบท้องใบห้ามันได้เก้าศูนย์เก้าเก๊ผู้นางหลักใบลูกไปยึดเอาไปยึดเอาไปยึดเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ลูกเดี๋ยวไม่ให้ลูก
สาธุ <laughs> สาธุ
<laughs>
ขอติดตามช่องดาวพารวยด้วยนะคะ